สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ชาวราศีตุลท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ ชาวราศีตุลทุกท่านคะในช่วงเดือนมกราคมปี 2567 นะคะ ซึ่งเป็นเดือนแรกของปีแล้วนะคะ ดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง มารับฟังกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก การงานของท่านในช่วงเดือนนี้ เป็นช่วงที่ดีนะคะ เพราะว่าท่านจะมีอะไรใหม่ๆ ให้รับผิดชอบ ท่านมีดวงได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านอยากจะลงมือทำมานานละ บางท่านจะได้ทำงานชิ้นใหม่ โปรเจกต์ใหม่ เป็นช่วงที่ท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตา ท่านจะได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆ ซึ่งท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน จะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่ หรือว่าทีมงานใหม่ๆค่ะ และที่สำคัญเป็นช่วงที่ท่านจะมีการเดินทางบ่อย จะมีเหตุการณ์ในท่านต้องเดินทางไปนั่นมานี่ เป็นระยะระยะทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะคะ มีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นค่ะ จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ เตรียมตัวรอเลยนะ จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านแน่นอน เป็นช่วงที่ท่านมีเสน่ห์ คนมักจะนึกถึง เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เขากำลังเดือดร้อน ต้องการความช่วยเหลือ เขามักจะนึกถึงท่านเป็นคนแรกๆ ท่านจะเป็นที่พึ่งของคนอื่น ในช่วงเดือนมกราคมค่ะ ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะคะ งานเพิ่มขึ้นแน่นอน และเป็นงานที่ท้าทายความสามารถของท่านด้วย จะได้ทำงานที่ท่านไม่ค่อยถนัดและไม่คุ้นชินมากนัก และจะโดนคนในที่ทำงานหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ หรือแม้แต่หัวหน้างานนะคะ เรียกใช้งานและใช้ไหว้วานให้ทำนั่นทำนี่ค่อนข้างบ่อยค่ะ งานเปิดมาแทนที่ท่านจะได้ทำงานแบบสบายสบายกลับเริ่มเหนื่อยตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ เรียกได้ว่าเหนื่อยตั้งแต่ ช่วงแรกๆของการทำงาน เป็นช่วงเดือนที่ท่านจะมีการติดต่อกับคนอื่นๆบ่อยขึ้น ทั้งไปด้วยตัวเองนะคะ ไปด้วยการนัดหมายพบเจอด้วยตัวเอง หรือติดต่อผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ เป็นช่วงที่ท่านจะไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆ ไม่ค่อยได้อยู่เฉยๆ จะมีอะไรให้ท่านทำตลอดทั้งวัน ท่านจะได้ทำงานที่ท่านไม่อยากจะทำนะคะ แต่ก็ต้องจำใจทำเพราะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ งานบางงาน จะไม่ ไม่อยากทำแต่ก็ต้องจำใจทำ งานบางช่วงจะไม่ค่อยนิ่ง จะไม่เป็นไปตามแผนกำหนดการที่ท่านได้วางเอาไว้นะคะ งานจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาค่ะ ท่านจะต้องหยุดงานบางงาน เพื่อหันไปทำงานอื่นที่สำคัญและเร่งด่วนกว่านั่นเองนะคะ เตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆนะคะ ฟิตร่างกายรอเลยค่ะ เพราะจะมีงานที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามา มีงานแทรกงานเร่งงานด่วน นี่คือสิ่งที่ชาวราศีตุลจะได้สัมผัสแน่นอนในช่วงเดือนมกราคมนะคะ มีดวงได้ออกทำงานนอกสถานที่ด้วยนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาท่านไม่มีหน้าที่ที่จะต้องออกหน้างาน หรือออกทำงานนอกสถานที่เลย อยู่แต่ในบริษัทหรือออฟฟิศ แต่ว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องออกทำงานนอกสถานที่ เช่นพบปะลูกค้าหรือว่าออกทำงานแทนคนอื่นนะคะ ที่สำคัญนะคะในช่วงเดือนมกราคมนี้ บางท่านต้องทำงานหลายหน้า รับผิดชอบหลายอย่างในเวลาเดียวกัน โดยเฉพาะท่านใดที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำหรือว่ารับจ็อบ ช่วงเดือนนี้เหนื่อยมาก แต่ว่ามันจะเป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่านะคะ เพราะว่างานพิเศษของท่านจะเพิ่มขึ้น และงานพิเศษบางงานนะคะ จะทำรายได้ให้กับท่านได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมา คนมักจะนึกถึงค่ะ ช่วยเหลือและ ที่สำคัญคนจะช่วยเหลือท่านด้วย มีคนนำสิ่งดีๆมามอบให้ แต่ในขณะเดียวกันขอให้ท่านทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบนะคะ ทุกๆขั้นตอนของการทำงานท่านจะต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ ต้องมีหลักฐานมีพยานรู้เห็นทุกครั้ง เพราะว่าช่วงนี้มีคนจ้องที่จะเล่นงานท่านอยู่ มีคนแอบมองดูท่านอยู่ โดยที่ท่านไม่รู้ตัว อะไรที่ไม่ดีห้ามทำเด็ดขาด ช่วงนี้หากท่านทำดีจะเกิดสิ่งดีๆ แต่หากท่านทำสิ่งที่ไม่ดีจะเดือดร้อนในทันที ความลับจะถูกเปิดเผย อย่าได้ประมาทคนโดยเด็ดขาดนะคะ โดยเฉพาะศัตรูในที่ทำงานหรือว่าในสายงานที่ท่านทำ คนจะทำท่านอึดอัดเป็นห่วงและวิตกกังวลใจในบางเรื่อง แต่ว่าโดยภาพรวมนะคะ งานดีกว่าช่วงที่ผ่านมา เหนื่อยหน่อย แต่ท่านจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มีข่าวดีบางอย่างเข้ามาด้วย หากไม่ใช่เรื่องของการงานก็อาจจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้การเงินของท่านไม่น่าวิตกกังวลใจนะคะ เป็นช่วงที่ท่านจะมีอะไรให้ต้องรีบเร่งรีบลงมือทำ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง หากท่านคาดหวังเงินจากส่วนใดก็ตาม และท่านเร่งลงมือทำในช่วงเดือนนี้ โอกาสสูงมากที่ท่านจะได้เงินนั้นมานะคะ เพราะว่าบางท่านนั้นกำลังรีบเร่งอยู่กับ กิจกรรมบางอย่างเพื่อที่ให้ท่านนั้นได้รับเงินมานะคะ และเป็นเงินก้อนด้วย มีรายรับเพิ่มขึ้น ท่านมีดวงได้เงินพิเศษพิเศษ หากเดือดร้อนด้านการเงินท่านก็จะสามารถแก้ไขได้ มีทางแก้ทางออกค่ะ และท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านด้านการเงิน บางท่านมีหนี้สินเพิ่มเพราะกู้ยืมสำเร็จ หรือว่ามีสิ่งของบางอย่างสำเร็จแต่ว่าจะเป็นหนี้สินในภายหน้านะคะ ขออภัยค่ะ มีสิ่งของบางอย่างเพิ่มเข้ามาแต่ว่าจะเป็นลักษณะของ การที่ว่าท่านจะต้องผ่อนชำระในเวลาต่อมาบางท่านจะมีรายรับมากกว่า1ช่องทางนะคะเช่นได้เงินพิเศษ จากงานพิเศษหรือได้เงินจากอาชีพเสริมมีดวงได้เงินจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะบางท่านช่วงนี้จะมีการติดต่อกับคนอื่นๆบ่อยขึ้นและการติดต่อของท่านในบางครั้งก็จะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์หรือว่าทำงานบริการต่างๆ service รับเหมาช่วงนี้งานดีเงินดีค่ะจะมีคนเข้ามาใช้บริการหรือว่าจ้างงานท่านเพิ่มมากขึ้นหากท่านการเงินติดขัดมีปัญหาเอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็จะสำเร็จนะคะค้าขายขายดีบางช่วงได้ออเดอร์เพิ่มซึ่ง การได้ออเดอร์เพิ่มอาจจะเป็นการได้จากลูกค้ารายเก่าหรือว่าได้จากลูกค้ารายใหม่ๆซึ่ง ได้มาแบบงงๆมาแบบที่ท่านนั้น ไม่คาดคิดว่าจะได้ออเดอร์ลักษณะนี้นะคะช่วงนี้ท่านปรับเปลี่ยนการขายบ้างอย่าขายแบบเดิมๆไอเดียไหนที่ท่านคิดว่าท่านทำแล้วยอดขายของท่านจะเพิ่มขึ้นได้ออเดอร์เพิ่มให้ท่านทำเลยนะคะจะเป็นผลดีต่อตัวท่านมากๆสำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายลองนำไปพิจารณาดูนะคะไอเดียไหนที่ท่านทำได้แนะนำให้ท่านทำเลยค่ะอย่าชักช้าเพราะว่าคู่แข่งเขาก็พยายามขายแข่งกับท่านเช่นเดียวกันนะคะมาที่ภาระค่าใช้จ่ายด้านการเงินของท่านในช่วงเดือนมกราคมบ้างค่ะช่วงนี้ภาระค่าใช้จ่ายของท่านจะเพิ่มสูงขึ้นและรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นในช่วงนี้นะคะก็ล้วนแล้วแต่เป็นรายจ่ายที่ท่านจำเป็นต้องจ่ายทั้งสิ้นเช่นต้องซื้อสิ่งของบางอย่างเพิ่มเติมหรือว่าต้องซื้อสิ่งของ ที่ท่านนั้นคาดไม่ถึงว่าจะได้ซื้อเพราะว่ามีสิ่งของภายในบ้านแตกหักชำรุดพังเสียหายไม่สามารถใช้งานได้ต้องซื้อชิ้นใหม่มาทดแทนหรือซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้หมดเงินไปกับการเปย์คนในครอบครัว ซื้อสิ่งของให้กับคนในครอบครัวหรือว่าคนที่ท่านรักและเคารพมีดวงหมดเงินไปกับงานด้วยนะคะเช่นบางท่านก็จะมีการลงทุนหรือว่านำเงินไปต่อยอดบางท่านก็จะมีการสต็อกสินค้าหรือว่าซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการทำงานค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางก็จะเพิ่มสูงขึ้นจะมีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันเข้ามาด้วยนะคะชาวราศีตุลซึ่งเป็นรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้จ่ายมีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพหากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเองก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าบุตรหลานสัตว์เลี้ยงก็ได้แต่ว่าโดยภาพรวมการเงินท่านหมุนได้นะคะในช่วงเดือนมกราคมนี้ รายรับเพิ่มขึ้นแต่ไม่เหลือเก็บออม เพราะว่ามักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องใช้จ่ายเป็นระยะระยะ และขอให้ท่านมีสติในการใช้เงินนะคะ ในช่วงเดือนนี้จะช่วยเหลือใครก็ขอให้มีสติ อย่าใจอ่อนขี้สงสาร เพราะว่าระวังนะจะหลงคารมจะหลงคำพูดในสิ่งที่เขานั้นพูดจาหวานล้อม ระวังคนเอารัดเอาเปรียบและหลอกลวงท่านเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้หากท่านอยากจะทำบุญนะคะ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับบิดามารดา ช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ หรือหากท่านสะดวกที่จะทำบุญในรูปแบบใดก็ตาม ท่านสามารถทำได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำตามที่แนะนำเท่านั้น และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หากท่านไม่สะดวกทำบุญ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตาม แนะนำนะคะ ให้ท่านสวดมนต์บ่อยๆ และขอให้ท่านนั้น แผ่เมตตาทุกครั้งที่สวดมนต์นะคะ แผ่เมตตาให้ตนเอง แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์นั่นเองค่ะ ข้าขออวยพรให้ชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ หากท่านคาดหวังสิ่งใด ก็ขอให้ได้สมดังใจมุ่งมา่ปรารถนา นอนหลับฝันดี นอนตื่นขึ้นมาก็ขอให้มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทอง หลั่งไหลเข้ามาในบ้าน กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข คิดหวังสิ่งใด ขอให้ได้ดังใจปรารถนา เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ